แตงโมนี่ซื้อมาเป็นอาทิตย์นะคะช่วงนั้นอากาศเย็นเนาะก็เลยก็เลยไม่ได้กินค่ะ ฉันก็ยืนตากแดดวันวันนี้แดดไม่ค่อยแรงค่ะก็เลยยืนตากแดดได้ <laughs> พักเบรกค่ะพี่น้องค่ะพักเบรกค่ะ อืมแตงโมเย็นแตงโมเย็น หวานอยู่หวานอยู่อืม เย็นสักหน่อยก่อนเดี๋ยวขอชิมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยลูกตาอ่ะเอาเอ่อเข้าไปในครัวค่ะตื่นเช้ามาโอ้ยดินเต็มครัวเลยกับพี่น้องค่ะใช่ไหมโอเลี้ยง ไหนโอเลี้ยงดูสิ ไหนหาแม่หน่อยสิหนูไม่สบายหรือเปล่าลูก เย็นสักหน่อยก่อนเดี๋ยวขอชิมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยลูกตาอ่ะเอาเอ่อเข้าไปในครัวค่ะตื่นเช้ามาโอ้ยดินเต็มครัวเลยกับพี่น้องค่ะใช่ไหมโอเลี้ยง ไหนโอเลี้ยงดูสิ ไหนหาแม่หน่อยสิหนูไม่สบายหรือเปล่าลูก เดี๋ยวว่าเนาะไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> เอาเอาไว้เดินเล่นเอาไว้เดินเล่นแต่ถ้าแต่ถ้ามีแต่ดินเกินไปโอ้ไม่ไหวค่ะเขาเหยียบค่ะเขาเหยียบดินแล้วก็เอาจะไปนั่งอ่ากินแตงโมเย็นๆในย่าไปไหนเนี่ยว่าจะเอาว่าจะเอาแตงโมไปให้ย่าไม่รู้ย่าจะสู้ไหวไหม แตงโมเย็นๆพี่น้องคะ <laughs> กองใบไม้นี้ จะเข้าสองอาทิตย์นะคะเดี๋ยววันนี้ฉันจะจัดการค่ะจัดการให้เรียบร้อยนะคะมองมาแล้วโอ้กาแฟกาแฟ มีก็มีมือเดียวเนาะ <laughs> เมื่อกี้เด็กๆเขาก็นอนหลับเนาะเฉาก๊วยเนาะ เฉาก๊วยหลับอยู่ในครัว เพื่อนที่รับชมแล้วก็อ่าเป็นกำลังใจให้กันนะคะมันขัดหูขัดตาจริงๆนะพี่น้องเนาะ เนาะส่วนนั้นก็ย่าจิตก็มาอ่าได้หญ้าให้เนาะ นี่ค่ะหญ้าตรงนี้เนาะก็จะให้จะสักหน่อยเนาะ ดีใจค่ะวันนี้อ่าโปรไฟล์แนะนำได้แล้วนะคะ <laughs> หลังจากเมื่อคืนนี้ว้าวุ่นวุ่นวาย <laughs> ขอบคุณนะคะเพื่อนๆกาแฟกาแฟ มีก็มีมือเดียวเนาะ <laughs> เมื่อกี้เด็กๆเขาก็นอนหลับเนาะเฉาก๊วยเนาะ เฉาก๊วยหลับอยู่ในครัว น้องค่ะ โอ้ย ไปอาบน้ำสระผมเนาะเมื่อวานนี้ไปขายของทั้งวันเนาะตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยค่ะโอ้นี่แตงโมพี่น้องค่ะ ฉันก็กันค่ะนี่ค่ะแตงโมเย็นๆค่ะส่วนนี้ข้าวของก็ ไปซื้อมา มาไว้นะคะเอาไว้เอาไว้ขายพรุ่งนี้ค่ะนี่ฉันยังไม่มีเวลาที่จะหามุมกันเด้อ หามุมหาหามุมนั่งพักก่อน อืมโอ้แตงโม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  <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆที่รับชมแล้วก็อ่าเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เดี๋ยวว่าเนาะไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> เอาเอาไว้เดินเล่นเอาไว้เดินเล่นแต่ถ้าแต่ถ้ามีแต่ดินเกินไปโอ้ไม่ไหวค่ะเขาเหยียบค่ะเขาเหยียบดินแล้วก็เพื่อนที่รับชมแล้วก็อ่าเป็นกำลังใจให้กันนะคะเป็นผ่าแดดทุกวัน โอ้ที่เกียจใส่หมวกนะพี่น้องเนาะอ้าวยามีอยู่แสดงว่าไปสวนด้วยนี่ เออเมื่อกี้นี่ยาจิตก็นอนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันหามุมก่อนเด้อ หามุมหาหามุมนั่งพักก่อน อืมโอ้แตงโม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  นี่ค่ะเพื่อนๆแตงโมนี่ซื้อมาเป็นอาทิตย์นะคะช่วงนั้นอากาศเย็นเนาะก็เลยก็เลยไม่ได้กินค่ะ ฉันก็ยืนตากแดดวันวันนี้แดดไม่ค่อยแรงค่ะก็เลยยืนตากแดดได้ <laughs> จะไปนั่งอ่า กินแตงโมเย็นๆในย่าไปไหนเนี่ยว่าจะเอาว่าจะเอาแตงโมไปให้ย่าไม่รู้ย่าจะสู้ไหวไหม แตงโมเย็นๆกันค่ะนี่ค่ะแตงโมเย็นๆค่ะส่วนนี้ข้าวของก็ ไปซื้อมา มาไว้นะคะเอาไว้เอาไว้ขายพรุ่งนี้ค่ะนี่ฉันยังไม่มีเวลาที่จะเดี๋ยวว่าเนาะไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> เอาเอาไว้เดินเล่นเอาไว้เดินเล่นแต่ถ้าแต่ถ้ามีแต่ดินเกินไปโอ้ไม่ไหวค่ะเขาเหยียบค่ะเขาเหยียบดินแล้วก็เอา พักเบรกค่ะพี่น้องค่ะพักเบรกค่ะ อืมแตงโมเย็นแตงโมเย็น หวานอยู่หวานอยู่อืม แตงโมนี่ซื้อมาเป็นอาทิตย์นะคะช่วงนั้นอากาศเย็นเนาะก็เลยก็เลยไม่ได้กินค่ะ ฉันก็ยืนตากแดดวันวันนี้แดดไม่ค่อยแรงค่ะก็เลยยืนตากแดดได้ <laughs> เย็นสักหน่อยก่อนเดี๋ยวขอชิมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยลูกเต่าอ่ะอ่ะพี่น้องค่ะน่าจะบ่ายสองแล้วค่ะที่ฉันก็ เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็เลยอุ้ยตายแล้วอุ้ยกันค่ะ นี่ค่ะแตงโมเย็นๆค่ะส่วนนี้ข้าวของก็ ไปซื้อมา มาไว้นะคะเอาไว้เอาไว้ขายพรุ่งนี้ค่ะนี่ฉันยังไม่มีเวลาที่จะเย็นสักหน่อยก่อนเดี๋ยวขอชิมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยลูกเต่าอ่ะอ่ะมันขัดหูขัดตาจริงๆนะพี่น้องเนาะ เนาะส่วนนั้นก็ย่าจิตก็มาอ่าได้หญ้าให้เนาะ นี่ค่ะหญ้าตรงนี้เนาะก็จะให้ สูตรเด็ดอย่างนี้นะหน้ามันถึงไม่ขาวสักที <laughs> เดินเดินไหนโยชิไม่ได้กินอะไรเนี่ยฮะ วันเลี้ยงลูกชายหลานของแม่อยู่ไม่ห่างแม่เลย โอ้ยมาทักทาย เพื่อนช่วงบ่ายๆนะคะ เก็บใส่กล่องเลยค่ะเนี่ย ต้องต้องจัดนะคะเนี่ย เดี๋ยวพักหายใจก่อนพักหายใจก่อน มานั่ง นั่งกินแตงโมเย็นไหนโยชิไม่ได้กินอะไรเนี่ยฮะ วันเลี้ยงลูกชายหลานของแม่อยู่ไม่ห่างแม่เลย โอ้ยมาทักทาย เพื่อนช่วงบ่ายๆนะคะเอาเข้าไปในครัวค่ะตื่นเช้ามาโอ้ยดินเต็มครัวเลยกับพี่น้องค่ะใช่ไหมโอเลี้ยง ไหนโอเลี้ยงดูสิ มาหาแม่สิหนูไม่สบายหรือเปล่าลูกหืมมันขัดหูขัดตาจริงๆนะพี่น้องเนาะ เนาะส่วนนั้นก็ย่าจิตก็มาได้หญ้าให้เนาะ นี่ค่ะหญ้าตรงนี้เนาะก็จะให้กันค่ะ นี่ค่ะแตงโมเย็นๆค่ะส่วนนี้ข้าวของก็ ไปซื้อมา มาไว้นะคะเอาไว้เอาไว้ขายพรุ่งนี้ค่ะนี่ฉันยังไม่มีเวลาที่จะฉันผ่าแดดทุกวัน โอ้ที่เกียจใส่หมวกนะพี่น้องเนาะอ้าวยามีอยู่แสดงว่าไปสวนด้วยเนี่ย เออเมื่อกี้นี่ยาจิตก็นอนอยู่ เดี๋ยวดิฉันหามุมก่อนเด้อ หามุมหาหามุมนั่งพักก่อน อืมโอ้แตงโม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  นี่ค่ะเพื่อนๆพี่น้องค่ะ น่าจะบ่ายสองแล้วค่ะที่ฉันก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็เลยอุ้ยตายแล้วอุ้ยมันผ่าแดดทุกวัน โอ้ที่เกียจใส่หมวกนะพี่น้องเนาะอ้าวยายไม่อยู่แสดงว่าไปสวนด้วยเนี่ย เออเมื่อกี้นี่ยายจิตก็นอนอยู่ เดี๋ยวดิฉัน พักเบรกค่ะพี่น้องค่ะพักเบรกค่ะ อืมแตงโมเย็นแตงโมเย็น หวานอยู่หวานอยู่อืม กันค่ะนี่ค่ะแตงโมเย็นๆค่ะส่วนนี้ข้าวของก็ ไปซื้อมา มาไว้นะคะเอาไว้เอาไว้ขายพรุ่งนี้ค่ะดิฉันยังไม่มีเวลาที่จะมันผ่าแดดทุกวัน โอ้ที่เกียจใส่หมวกนะพี่น้องเนาะอ้าวยายไม่อยู่แสดงว่าไปสวนด้วยเนี่ย เออเมื่อกี้นี่ยายจิตก็นอนอยู่ เดี๋ยวดิฉันหุง ก็เลยหยุดก่อนว่าไม่ต้องไม่ต้องได้แล้วเอาไว้อย่างนี้แหละดิฉันอยากให้มันมีสีเขียวค่ะเอาไว้ให้น้องหมาเขาเขานอนเล่นเขา เอาเอ่อเข้าไปในครัวค่ะตื่นเช้ามาโอ้ยดินเต็มครัวเลยกับพี่น้องค่ะใช่ไหมโอเลี้ยง ไหนโอเลี้ยงดูสิ ไหนหาแม่หน่อยสิหนูไม่สบายหรือเปล่าลูก จะให้เขาขึ้นใหม่ค่ะ ก็กองกองไว้ เมื่อวานนี้ก็เอาไปทิ้งแล้วค่ะสอง สวัสดีค่ะสวัสดีวันหยุดนะคะเพื่อนค่ะ วันที่ห้าธันวาวันหยุดค่ะ วันนี้ก็หยุดพักนะคะเพิ่งได้อาบน้ำอาบท่าค่ะพี่ สวัสดีค่ะสวัสดีวันหยุดนะคะเพื่อนค่ะ วันที่ห้าธันวาวันหยุดค่ะ วันนี้ก็หยุดพักนะคะเพิ่งได้อาบน้ำอาบท่าค่ะพี่กาแฟกาแฟ มีก็มีมือเดียวเนาะ เมื่อกี้เด็กๆเขาก็นอนหลับเนาะเฉาก๊วยเนาะ เฉาก๊วยหลับอยู่ในครัว สวัสดีค่ะสวัสดีวันหยุดนะคะเพื่อนค่ะ วันที่ห้าธันวาวันหยุดค่ะ วันนี้ก็หยุดพักนะคะเพิ่งได้อาบน้ำอาบท่าค่ะพี่ สวัสดีค่ะสวัสดีวันหยุดนะคะเพื่อนค่ะ วันที่ห้าธันวาวันหยุดค่ะ วันนี้ก็หยุดพักนะคะเพิ่งได้อาบน้ำอาบท่าค่ะพี่ สู้เด็ดอย่างนี้นะหน้ามันถึงไม่ขาวสักที เดินเดินให้เขาขึ้นใหม่ค่ะ ก็กองกองไว้ เมื่อวานนี้ก็เอาไปทิ้งแล้วค่ะสองเป็นผ่าแดดทุกวัน โอ้ที่เกียจใส่หมวกนะพี่น้องเนาะอ้าวยายไม่อยู่แสดงว่าไปสวนด้วยเนี่ย เออเมื่อกี้นี่ยายจิตก็นอนอยู่ เดี๋ยวดิฉันกันค่ะนี่ค่ะแตงโมเย็นๆค่ะส่วนนี้ข้าวของก็ ไปซื้อมา มาไว้นะคะเอาไว้เอาไว้ขายพรุ่งนี้ค่ะดิฉันยังไม่มีเวลาที่จะเย็นสักหน่อยก่อนเดี๋ยวขอชิมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยลูกเต่าอ่ะอ่ะอ่าเก็บใส่กล่องเลยค่ะเนี่ย ต้องต้องจัดนะคะนี่ เดี๋ยวพักหายใจก่อนพักหายใจก่อน มานั่ง นั่งกินอ่าแตงโมเย็นจะไปนั่งอ่ากินแตงโมเย็นๆในย่าไปไหนเนี่ยว่าเอาว่าจะเอาแตงโมไปให้ย่าไม่รู้ย่าจะสู้ไหวไหม แตงโมเย็นๆเอาเอ่อเข้าไปในครัวค่ะตื่นเช้ามาโอ้ยดินเต็มครัวเลยกับพี่น้องค่ะใช่ไหมโอเลี้ยง ไหนโอเลี้ยงดูสิ ไหนหาแม่หน่อยสิหนูไม่สบายหรือเปล่าลูก พักเบรกค่ะพี่น้องค่ะพักเบรกค่ะ อืมแตงโมเย็นแตงโมเย็น หวานอยู่หวานอยู่อืม พี่น้องค่ะน่าจะบ่ายสองแล้วค่ะที่ฉันก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็เลยอุ้ยตายแล้วอุ้ยอ่าเก็บใส่กล่องเลยค่ะเนี่ย ต้องต้องจัดนะคะนี่ เดี๋ยวพักหายใจก่อนพักหายใจก่อน มานั่ง นั่งกินอ่าแตงโมเย็น สวัสดีค่ะสวัสดีวันหยุดนะคะเพื่อนค่ะ วันที่ห้าธันวาวันหยุดค่ะ วันนี้ก็หยุดพักนะคะเพิ่งได้อาบน้ำอาบท่าค่ะพี่ผง ก็เลยหยุดก่อนว่าไม่ต้องไม่ต้องได้แล้วเอาไว้อย่างนี้แหละดิฉันอยากให้มันมีสีเขียวค่ะเอาไว้ให้น้องหมาเขาเขานอนเล่นเขา สวัสดีค่ะสวัสดีวันหยุดนะคะเพื่อนค่ะ วันที่ห้าธันวาวันหยุดค่ะ วันนี้ก็หยุดพักนะคะเพิ่งได้อาบน้ำอาบท่าค่ะพี่หามุมก่อนเด้อ หามุมหาหามุมนั่งพักก่อน อืมโอ้แตงโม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  นี่ค่ะเพื่อนๆผ่าแดดทุกวัน โอ้ที่เกียจใส่หมวกนะพี่น้องเนาะอ้าวยามีอยู่แสดงว่าไปสวนด้วยนี่ เออเมื่อกี้นี่ยาจิตก็นอนอยู่ เดี๋ยวดิฉันกาแฟกาแฟ มีก็มีมือเดียวเนาะ